แล้วตอนสามสิบตอนนี้เป็นยังไงสามสิบเปลี่ยนไหม คือเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ยี่สิบถึงสามสิบแล้วตอนนี้สามสิบเป็นต้นไป
ส่วนตัวผมอะผมว่าพอสามสิบอะเราเจอ สิ่งที่เราสนใจ เหมือนเราสโคปลงมาแล้ว
อืม อ่า
แล้วเราก็แบบตอนนี้สำหรับผมอะคือสามสิบถึง ตอนแล้วตอนผมเริ่มทำเซรามิกอะผมให้เวลาตัวเองว่าเราจะ explore แบบ แบบ สุดเหวี่ยงไปเลยทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับเซรามิกเราจะไม่สนใจว่าการเป็นศิลปินช่างปั้นนู่นนี่นั่นต้องมีสไตล์เฉพาะทำแต่แนวนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยเราให้เวลากับการฝึกการทดลองแผนไว้ประมาณสิบห้าปีถึงยี่สิบปีเพราะเราอยากรู้ว่ามันมันจะไปสุดที่ตรงไหนอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นอันที่
อืม
ที่ตอนนี้กำลังอยู่ใน journey นั้นอะไรเงี้ย
อืม
มันเกิดมันมันเหมือนมันมีคำถามสมมติมันฝึกมาช่วงหนึ่งใช่ไหมครับเราอ่ะเริ่มเห็นรายละเอียดของ ของ การเติบโตในการทำงานพวกนี้
อืม
ขั้นการเรียนรู้ ที่มันจะมีความละเอียดอ่อนมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
มันเหมือนเป็นประเด็นหนึ่งที่เราไปเรียนต่อที่เกาหลีเมื่อปีที่แล้วเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่พอที่มีอยู่มันยัง
อืม
เหมือนเราฝึกขั้นพื้นฐานมาจนมันตันครับแล้วเรารู้สึกว่ามันมันต้องการการแนะนำต้องการบทเรียนใหม่ทีนี้เราก็เลยไปขออาจารย์ที่เกาหลีแต่ว่าขอฉันเรียนกับเธอได้ไหม
อืม เขาอยู่ในมหาลัยเหรอหรือว่าเป็นเป็นศิลปิน
เขา เขาเป็นช่างปั้นอยู่ในอยู่ในภูเขาครับ
อ๋อเป็นช่าง อ่า
ไปฝึกกับแกก็คือเหมือนในหนังจีนเลยครับแบบไป เป็นอยู่ใน ภูเขาแล้วก็ต้องไปตักน้ำต้องไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วไปรู้จักเขาได้ยังไงอะ
มันเป็นความผมไม่เรียกไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือเปล่าก็คือเราไปบ้านของอาจารย์ชาคนหนึ่งที่แกมาเกษียณในไทยครับ แล้วก็ไปกับกับพี่ตีครับแล้วก็เขาเขาก็มีถ้วยชาของศิลปินแห่งชาติของคนเก่งๆทั้งญี่ปุ่นเกาหลีเยอะมาก
อืม
แล้วเราก็ไปจับคืนนั้นเราคุยกันสิบหก สิบสี่ถึงสิบหกชั่วโมงเนี่ยครับดูถ้วยแกอย่างเดียวแล้วแกก็มาที่บ้านอะไรเงี้ยครับเสร็จแล้ว มันมีถ้วยอยู่สามใบวันนั้นอ่ะผมจำได้ดูไปประมาณสามสองสามร้อยใบอ่ะ แล้วมันมีอยู่สามใบที่เรารู้สึก ตอนเรานั่งจับอ่ะ มันมีคำถามแบบขึ้นมาว่าไอ้คนนี้มันใช้ชีวิตยังไงนะเราไม่ได้สนใจตัวถ้วยนะครับมันเหมือนเหมือนความรู้สึกของเราที่มีต่อถ้วยเขาอ่ะคือเหมือนเขาเป็นคนที่ humble มากๆ เหมือนแบบไม่ได้อวดตัวแต่ว่างานมัน มันประณีตจนมันโชว์ตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลือกแบบผมเลือกผมก็เลือกใบที่ผมชอบสามใบ แล้วปรากฏว่าเป็นใบจากช่างปั้นคนเดียวกันหมดเลยจากสองสามร้อยใบอะไรเงี้ยเราก็เลยสงสัยแบบคนนี้มันใช้ชีวิตยังไงนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ตอนแรกก็เลย อยากไปดูว่าเขาอ่ะใช้ชีวิตยังไงเพราะว่าจริงๆการขอเป็นลูกศิษย์อ่ะมันค่อนข้างจะยากอะไรเงี้ย แล้วพวกกับช่างปั้นที่เขาซีเรียสมากๆเนี่ยมัน
อืม
มันแทบจะเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็เลยลองให้เพื่อนที่เกาหลีติดต่อให้
อืมอืม
แล้วก็คุยกันแกก็ไม่รับ แกก็เหมือน ปฏิเสธอย่างสุสุภาพว่ามาได้แต่ฉันไม่มีที่พักให้
อืมอืม
เราก็ไปลองหาที่พักดูในเมืองนั้นมันไม่มีที่พักอะมันเป็นเมืองแบบอยู่กันดารหน่อย
อืม
ไม่ค่อยมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังคาใจอยู่ เราก็เหมือนผ่านไปอีกสักประมาณปีหนึ่งเราก็ขอเขาใหม่ครับ
อืมอืม
แต่ตอนแรกที่ขอเนี่ยขอในเชิงขอไปเป็น shadow แบบเธอไม่ต้องให้ฉันทำอะไรก็ได้ฉันขอเป็นแบบเป็นเงาไปดูว่าเธอใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไปดู อืม
แล้วพอปีที่สองขอไปอีกทีหนึ่งเขาก็แบบไม่ได้มาขอแบบนี้ไม่ได้ ถ้าจะมาก็ต้องมาเรียนเราก็เลย จริงๆเขาก็ปฏิเสธอีกรอบหนึ่งครับเป็นแบบ
อ๋อ
แบบฉันไม่พูดภาษา เกาหลีนะไอ้ยฉันไม่พูดภาษาอังกฤษนะแล้วเธอต้องไปจ้างล่ามมาซึ่งล่ามถ้าจ้างอยู่กับแกก็คือ น่าจะราคาสูงมากๆอะไรเงี้ยครับเราก็
อืม
ไม่ไม่มีเงินไปจ้างขนาดนั้นเราก็เลยเหมือนปากเก่งไปบอกเขาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันเรียนไปเรียนภาษาเกาหลีเองก็เรียนอีกปีหนึ่งครับ แล้วเราก็เมลไปหาแกเป็นภาษาเกาหลี
อืม
แล้วแกก็จะเหมือนลงมาตอบอีเมลสัปดาห์ละครั้งก็คุยกันอยู่ประมาณอีกปีหนึ่งช่วงเนี้ย
อืม
period ที่ขอเนี่ยคือช่วงก่อนโควิดช่วงต้นครับแล้วจนเมื่อปีที่แล้วเพิ่งได้ไปครับ
เดี๋ยวนะ
ประมาณสี่ปีครับ
คือเริ่มจากการที่เราติดต่อ
ใช่ครับ
อาจารย์ที่อยู่บนภูเขาอารมณ์นั้นนะเป็นอาจารย์ที่แบบไม่พูดภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องลงมาตอบอีเมล
ครับ
ลงจากเขามาอาทิตย์ละครั้ง
ครับ ใช่ครับ
ขอแกโดนปฏิเสธไปสองรอบ
ใช่ครับ
รอบที่สามแกบอกต้องมีล่ามเหมือนแกจะรับละแต่เราไม่มีเงินเราไปเรียนอีกหนึ่งปี
ใช่ ใช่ครับ
และสุดท้ายอีเมลหาแกในภาษาเกาหลีโอ้สุดยอดแล้วเขารับไหมเขารับไหม
ใช่ครับ ซึ่ง ก็ยังไม่รับครับ
โอ
ก็คุยเมลกันแบบเขาก็เหมือนแบ่งรับแบ่งสู้แล้วก็พอเขายังไม่เคยเห็น
้
งานเราเลยแล้วเขาก็ซึ่งจริงๆอาจารย์พวกเนี้ยเขาไม่ค่อยสนใจตัวตัวงานที่เราทำครับ
อืม
เขาน่าจะดูเรื่องความตั้งใจเรื่องอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาก็ยังไม่เชื่อว่าเราจะเรียนจากเขาได้เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะเขาเป็นคนใจร้อนมากๆเขาอย่างตอนผมไปอ่ะเขาอายุประมาณแปดสิบแล้วทั้งชีวิตเขาอ่ะเขาเคยรับคนหนึ่งคน
อืม อืม
เป็นช่างปั้นญี่ปุ่นแล้วก็อยู่ได้ประมาณห้าวันแล้วก็หนีไป
เพราะทนอารมณ์เขาไม่ได้
ใช่ครับเพราะเขาอารมณ์รุนแรงแบบว่าเหมือนเหมือนเป็นคนเกาหลียุคโบราณแบบปาเข้าของตะคอกอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็แบบเหมือนที่แกรับเมลสุดท้ายเนี่ยคือแกถามว่าฉันน่ะเป็นช่างปั้นพื้นบ้านเบอร์หนึ่งของเกาหลีนะ เธออะถ้าจะเรียนกับฉันอ่ะเป็นลูกศิษย์ฉันอ่ะต้องเป็นเบอร์หนึ่งของไทย
อ่า
ซึ่งเราก็แบบเหมือนเราไม่ค่อยอินเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับเราก็เลยตอบกลับไปว่าแบบฉันอยากฉันไม่สนตัวเลขว่าจะเป็นเบอร์ที่เท่าไหร่แต่ฉันอะสนใจว่าฉันอยากเป็นนักเรียนที่ดีเป็นลูกศิษย์ที่ดี
อ่า อ่า
ซึ่งในความหมายของเราอ่ะคือ เราควรจะเก่งกว่าอาจารย์
อ่า
เพราะฉะนั้นโกของฉันที่ฉันอยากเรียนจากเธอเนี่ยคือฉันอยากเก่งกว่าเธอ
อ่า
อย่างน้อยอย่างน้อยแย่สุดควรจะเท่าเธอหรือว่าเก่งกว่าเธอ
บอกอย่างนี้ไปอะ
แกก็เลยพิมพ์ใช่ครับแกก็เลยพิมพ์มาแบบมาเมื่อไหร่ <laughs> ก็เลยได้ไปครับ
แล้วดุไหม
ดุมากเลยครับเหมือน เหมือนในหนังที่อย่างในหนังเรื่องวิสแลบที่มีตีกลองจนมือเลือดไหลแล้วอาจารย์ก็ตะคอกตะคอกแบบนั้นเลยแล้วช่วงนั้นผมไปเนี่ยมันจะมีหนังเรื่อง Hunger กำลังดัง
อืม
ที่เป็นแบบว่ากูบอกว่าอย่าเลื่อยอะไรเงี้ย
อืม อ่า
มันก็มี feel นั้นนะ
อ่าอ่า
แบบ แบบเขาจริงๆที่เรียนภาษาเกาหลีมาแทบไม่ได้ใช้เลยเพราะเขาตะคอกอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ปาของ แล้วก็
หมายถึงปลาใส่เราหรือว่าปลาปลา
ปาแบบเฉียวๆอ่ะเราก็ต้องนั่งปั้นอยู่ก็ต้องหลบหลบซ้ายหลบขวา
อ่า
ซึ่งที่ที่น่าสนใจอ่ะคือ เหมือนตอนผมไปเรียนกับแก ในขณะที่แกทำอะไรพวกเนี้ย มันเราไม่รู้สึกไม่รู้สึกว่าแกเขาเรียกว่าอะไรครับมีเจตนาไม่ดีอย่างจริงๆอ่ะตัวผมอ่ะผมเรียนวิศวะมาเราจบวิศวะมาในไทยมันก็จะมีระบบวากมีระบบ seniority อะไรเงี้ยครับซึ่งเราอ่ะไม่ค่อย buy ไอเดียพวกนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้เข้าวากไม่ได้เข้าอะไรพวกเนี้ยแล้วพอมาเจอแบบ
โดนวัด
จริงๆเพราะว่าตอนไปวากแบบกับไปอยู่กับเขาอ่ะ
อ่า
เขานั่งแบบเนี้ยครับวันละสิบสองชั่วโมง เขาไม่ไปไหนเลยนะครับเขานั่งเฝ้าเรา เราขยับนิ้วผิดเขาก็ปาของตะคอก แล้วแล้วเหมือนคอมเมนต์เขาไม่ละเอียดมากอะไรเงี้ยอย่างเช่นเราปั้นถ้วยใบเนี่ย ปั้นมืออยู่ข้างในนะแกรู้ว่านิ้วไหนของเราออกแรงมากเกินไปน้อยเกินไป
อืม
แกแบบนิ้วนางมันออกแรงมากเกินไปแล้วแกก็ปาของมา <laughs> เราก็ต้องหลบไปเลยเงี้ย ก็
แล้วเคยโดนไหมเคยโดนไหม
ไม่ไม่เคยโดนตัว
ปลานี่คือปลาอะไรหมายถึง
อะไรอยู่ในมือก็ปา
อ่า อ่าอ่าปลาแบบขำๆหรือแบบปลาแบบโมโหเลย
อืมแล้วก็ ปาแบบโมโหเลยครับซึ่งผมผมรู้สึกว่าเขาอะไม่ได้เจตนาทำร้ายเราแต่ว่าเหมือนเขา
นะ อืม เขาเขา
อารมณ์รุนแรงแล้วเขาแบบโมโหทำไมทำไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืมแล้ว จริงๆอ่ะมันมี เรื่องที่เรารู้สึกว่ามันน่าประหลาดคือเขาผมไปอยู่กับแกประมาณเดือนนึงครับเพราะแกบอกว่าแกจะหยุดงานตัวเองอ่ะแล้วมาสอนเราเต็มๆอ่ะให้แค่เดือนเดียว
โอ้โห
ซึ่งเราอ่ะรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าแก
ทุ่มมากนะ
ทุ่มเทกับเรา
อืมอืม
แล้วเราก็ อย่างผมผมผมนึกไม่ออกว่าเราจะทำอะไรแบบเนี้ยให้ใครได้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่แกว่ามันไม่ได้
อืม
ไม่ได้รุนแรงสำหรับเราในในความรู้สึกอะ
อืม
แต่มันก็มีคำถามว่าแล้วทำไมไม่พูดดีๆนะ ในขณะที่โดนว่านะเนี่ยอย่าง อย่างคืนที่สองคืนที่สามผมนอนนอนในห้องห้องพักบ้านแกอะไรเงี้ย ก็มันนั่งนึกว่าเรามาที่นี่ทำไมนะอะไรเงี้ยแล้วทำไมเขาถึงพูดจากับเราไม่ดีเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบทำไมต้องตะคอกกันด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ซึ่งมันพูดดีๆก็ได้เราก็เข้าใจอะไรเงี้ยแต่พอถึง ช่วงนั้นอ่ะมันมีคำตอบให้เราว่า ไม่รู้ เขาว่าอะไรก็ทำไปก่อนเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนเลือกเขาเองแล้วเรื่องเนี่ยเพิ่งมา เหมือนเพิ่งมารู้สึกเคลียร์ตอนประมาณวันที่สิบห้ามันเขาสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรานั่งปั้นอยู่เขาก็ตะคอกตะคอกตะคอก
อืม
แล้วเราอ่ะก็ มันเหมือนเหมือนวิญญาณหลุดอ่ะเหมือนเราอ่ะเห็นตัวเองโดนตะคอกอยู่ แล้วอาจารย์เขาก็คุยตะคอกตะคอกตะคอกแล้วเราก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยมัน moment นี้มันคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจารย์หันมาคุยกับเราที่เป็นคนที่ยืนอยู่ไม่ได้เป็นคนที่นั่งปั้นครับ
อืม
แล้วเขาบอกพอละพอละไปนั่งคุยกันแล้วหลังจากนั้นนะเขาก็เปลี่ยนวิธีสอนครับ
ไม่เข้าใจขอใหม่ผมผมงงนะ ยังไงนะคืออาจารย์เขาเหมือนยูรู้สึกว่ายูแยกร่างออกมา
ใช่ครับ
แล้วเห็นตัวเองโดนอาจารย์ท่านตะคอกอยู่
ใช่ว่าเห็นตัวเองโดนด่าอยู่ ใช่ครับ
อ่ะแล้วยังไงนะหมายถึงว่า
แล้วอาจารย์อ่ะเขาคุยเขาจะเข้าคนนี้อยู่ใช่ไหมครับแต่พอตอนที่เขาบอกว่าลุกแล้วไปนั่งคุยกันเขาหันมาคุยกับผม
อ่า อ่า อ่า
อืม แล้วหลังจากนั้นอ่ะเขาก็เปลี่ยนวิธีสอนครับเขาก็เลิกวากเลิกเลิกด่าเลิกปาของ
เพราะ
ผมเหมือนแกไม่ได้อธิบายเพราะแกแบบเวลาแกพูดแกจะพูดเป็น เป็นเขาเรียกอะไรเป็นกวีเป็นคำที่มันเป็น
อ่า
อุปมาอุปไมยอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องของการการแบบเหมือนแกบอกว่าต้องเทน้ำทิ้งก่อน ถึงจะเติมน้ำใหม่ได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วไอ้เรื่องเนี้ยมันคือมันทำให้เราเคลียร์ว่าอ๋อที่เขาว้ากอ่ะเพราะว่าเขาต้องมันเป็นการฆ่าอีโก้ของเรา แล้วพอเขารู้ว่าเราเหมือนเพราะ moment ตอนที่ ผมโดนเขาด่าหลังๆครับมันมันมีความรู้สึกว่ามือฉันเธอเอาไปเลยแบบว่าเธอจะสั่งอะไรมือฉันอาจจะจะตาม command นั้นอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เพราะเราอยากรู้ว่าถ้าเรา follow ไปมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ย แล้วมันเลยย้อนกลับมาที่วันที่สามว่า อ๋อเราต้องเป็นคนที่ถูกสอนได้ก่อน เขาถึงจะสอนเราได้อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเป็น moment ที่ที่ผมรู้ว่ามันประหลาดสำหรับผมที่เกิดขึ้นกับผมตอนตอนไปเรียนนั้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันก็กลับมาวิธีการปั้น รูปแบบงานของเรามันก็เปลี่ยนไปมันเหมือนมันเป็นการไต่ขั้นบันไดของ step เพราะเราจริงๆตั้งแต่เริ่มปั้นอ่ะมันก็ค่อยๆมันเห็นขั้นบันไดแต่ละขั้นที่เราจะก้าวขึ้นไปอะไรเงี้ยมันก็เลย
อืม
enjoy กับการทำงานมากๆโฟกัสมันก็เลยอยู่ที่เรื่องพวกเนี้ย แต่ว่ามันก็ต้องแบ่ง แบ่งหัวไปฝั่งที่เฮ้ยเราต้องกินข้าวเราต้องมีเงินที่จะต้อง manage ให้สตูมันรันได้อยู่ได้อะไรเงี้ยทีเนี้ยเราก็พยายามทำให้เรื่องสองอันเนี้ยมันมารวมกัน มันมาแบบมันไม่ต้องแยกกันมาก สมมติอย่างอย่างงานที่สตูผมอะเป็นงานสั่งทำทีเนี้ย เราก็จะเหมือนเสนอ ตัวเลือกที่ดีให้กับลูกค้าใช่ไหมครับ โดยที่เป็นตัวเลือกนั้นอ่ะเราอยากทำด้วยเราอยากทดลองด้วยเราอยากฝึกฝนด้วยมันก็เลยไปด้วยกันได้แบบ แบบไม่ ไม่ไม่ฝืนเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืมอืม อยู่กับคุณครูหนึ่งเดือน
ใช่ครับประมาณเดือน
สิบห้าวันแรกโดน วากเพื่อเทน้ำทิ้งในตัว
ใช่ครับ
สิบห้าวันหลังคุณครูเปลี่ยนไปเลยไหม
เปลี่ยนไปเลยครับเขาก็พูด รู้เรื่องขึ้นใช่ครับ
ช้าลง แล้วตอนจบ เราได้เรียนรู้อะไรจาก จากการที่คุณเท่าที่สกัดว่าทำไมครูเขา ทำมาถึงจุดนี้แล้ว แล้วมันมันเป็นจริงๆไหมอย่างที่เราบอกว่าเราตัดมือให้เขาเลยอย่างเงี้ย
ส่วนตัว ส่วนตัวผมอะพอไปอยู่กับแกเราเห็น แก็ประหว่างเรากับเขาอ่ะ
อืม
ใหญ่มากๆซึ่ง
เช่นเช่น
<coughs> เช่นสมมติตัวงานนะครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมปั้นอีกสิบปีคงยังไม่ได้แบบเขาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วเพราะจริงๆตอนจบเนี่ยมันแกบอกว่า เหมือนเวลาเราไปเรียนมันคล้ายๆกวดวิชาครับ
อืม
เขาสรุปเร็วๆมาให้ก้อนหนึ่ง แล้วโจทย์ก็คือเอาไปฝึกแล้วสามปีเนี่ยค่อยมาสอบ
อืม
ค่อยมาดูว่าเธอไปฝึกเป็นยังไงบ้างพร้อมจะรับชุดความรู้อีกระดับหนึ่งหรือยังอะไรเงี้ยเพราะเหมือนถ้าผมที่อยู่กับแกผมรู้สึกว่าแกอยากให้ทั้งหมดเลย แต่ว่ามันยังให้ไม่ได้มันมันยังไม่พร้อม skill มันยังไม่พออะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
มันก็ต้องค่อยๆเป็นทีระดับทีเนี้ยพอมันจบอะเรารู้สึกว่ามันยังไม่จบ
อืม
มันเหมือนแค่เป็น
เพิ่งเริ่ม
ใช่ครับเป็น stage แรกว่าเออเราเหมือนเราเริ่มคุยกันรู้เรื่องละแล้ว เราต้องกลับมาทำการบ้านกลับมาฝึกของเราเพื่อที่จะแบบเป็นผู้ที่ถูกสอนได้ใน step ถัดไปอะไรเงี้ย
ซึ่งมี plan จะกลับไปไหม
มีแผนว่าจะกลับไปครับ
แล้วอาจารย์เขารับ
<coughs> ก็จริงๆเขาน่าจะรออยู่ครับครับ
แล้วหนึ่งเดือนนี้ท่านท่านเก็บเงินกับเราไหมหรือว่า
จริงๆไม่ได้เก็บเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
หายากมาก
จริงๆเหมือนที่ผมเรียนกับอาจารย์ทุกคนนะครับอันนึงเลยมันเป็น เหมือนที่ผมเขาไม่ได้บอกผมแต่ผมรู้สึกก็คือเหมือนความรู้อะมันไม่ได้ ไม่ได้เอาไว้ขายอ่ะมันเอาไว้แชร์ ทีเนี้ยแต่ว่าเราไม่สามารถแชร์ให้ทุกคนได้ทีนี้มันก็อาจจะต้องเลือกคนที่จริงจังขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมพวกช่างปั้น
อืม อืม
แบบพวก master พวกเนี้ยเขาถึง เลือกลูกศิษย์รับลูกศิษย์ยาก
ผมเข้าใจดีเลยครับผม <coughs> พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมก็ ผมก็โชคดีว่าผม
ครับ
ได้อยู่กับครู
ครับ
แบบเดียวกันเลยฮะ
ครับ
แต่ครูผมไม่ได้วัดแต่ครูผมไม่พูด
ครับ ครับ
<laughs> ท่านดีดถุงมืออย่างเดียว <laughs> ดีดอย่างเดียว
ครับ
คือคือเวลาเราส่องกล้องเคสยากๆเนี่ยนะ คือจะมีเวลานิดเดียวต้องไปถึงก้อนมะเร็งหรือก้อนอะไรที่เราจะตัดให้ได้เพราะปอดมันมีหลายรู
ครับ ครับ ครับ
ครูผมก็จะให้เราไปทำการบ้านมาแล้วก็อ่ะถึงเวลาลงกล้องขึ้นก็จะครูก็จะกอดอกยืนอยู่ข้างหลังแกก็จะดูนาฬิกาเหมือนกับได้ประมาณสามนาที
ครับ ครับ
ถ้าไม่ใกล้สามนาทีปุ๊บแกจะไม่พูดอะไรแกจะดีดถุงมือปึกปึก
ครับ
พอสามนาทีปุ๊บไปแบบสามนาทีแล้วหมอวินัยผมก็จะยืดให้
รู้เลย ครับ
อารมณ์เดียวกันครับอ่าครับครับ ผมเห็นภาพเลยนะที่เราบอกว่าการที่โดนดุหรืออะไรเนี่ยจริงๆคุณครูเขาไม่ได้แกล้งดุหรอก
ใช่ครับ
เขาเขานะเอ้ยคุณโชคดีมากนะ คุณง้วนโชคดีมาก
ใช่ครับผมว่าผมเจอแต่อาจารย์ดีๆ
นะ
ใช่ครับถือว่าโชคดี
แล้วผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีวันหนึ่งที่เราอะ ถึงจุดหนึ่งที่เราจะต้องส่งต่อให้กับลูกศิษย์
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าลูกศิษย์คนนั้นจะเป็นใคร จะเป็นลูกศิษย์ที่เกิดจากพอดแคสต์นี้หรือพอดแคสต์อื่นๆของคุณง้วนนะครับก็ติดตามตอนต่อไป เอาจริงๆนะผมเตรียมคำถามมาเยอะมากเลยแต่ว่าผมว่าผมผมสนุกกับกับชีวิตคุณง้วนมากกว่านะแต่ anyway
ครับ